วันนี้เราก็อยู่กับ Roblox ด่านที่ให้เราเดินผ่านระเบิดนะครับนะ ลุยเลย นะครับ เราจะต้องรอดนะครับ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นปะดูทรงนะครับนะ มีแต่พวกกี้กี้เท่านั้นแหละที่เดินผ่านไปไม่ได้นะครับนะเฮ้ย what คือเมื่อกี้ยังงงอยู่นะครับ เมื่อกี้เรายังงงอยู่ไง อยู่ดีไอ้พื้นสีขาวมันรื่นนะครับนะโอเค เอ้ยอ้าวเฮีย ด่านมันดูเหมือนไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับนะ ขอเบนค่อยไป ไหวอยู่โอ้ยใครมันลูดไปเลยวะนะ เดี๋ยวก่อน สีแดงนี้ ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เอ้ยเอ้ยแม่งมีคน หล่นสไลด์มาโดนกูอุ้ยไม่ตายยังไม่ตายเอ้ามันใช่ความผิดกูหรือเปล่าเนี่ยเฮีย แม่งสไลด์ระเบิดกันเป็นว่าเล่นเลยคนอื่นน่ะ เย้ย โอเคเดินตามเพื่อนเดินตามเพื่อน เดินตามเพื่อนเอ้ยอย่าล้มอย่าล้มโอเคสวย ปึ๊บอะไรเจอกันเพื่อนเอ้ยอะไรวะเนี่ยสีแดงเนี่ยโอ้โห เฮ้ยเรือกูล้มได้ไงโอ้โหเรียบร้อยเชียจะผ่านว่ะผู้ชมแม่ง อะไรวะเนี่ยให้กูเดินเฉยๆได้ไหมอะไร เอฟเฟกต์อย่าเพิ่งมาบวกเถอะ อย่าเพิ่งมีอุปสรรคได้ไหม ให้กูเดินเฉยๆก่อนนะครับนะ ขอเปิดเอ้ยแล้วทำไมอยู่ดีระเบิดมาเกิดที่เท้ากูได้นะครับโอ้โห โอ้โหใจเย็นลูกโอ้โหโอ้โห ยังไม่ตาย เหลือแค่แบบว่า กระอักกระอ่วนนะครับนะเรียกง่ายๆว่าเฮ้ยอะไรอ่ะ เอ้า ใครแม่งถลายไปกับพื้นวะนะครับนะก็เสร็จโจรนะเด้ ถ้าระเบิดมันหายไปก็เสร็จโจรนะเด้ มาลุยกันเลยโอเค ถือว่าเรากลับมาไวอยู่นะ เฮ้ย มันสไลด์มายังไงวะเนี่ยเฮีย เอ้ย What the fuck อะไรวะ เส้นชัยแม่งดูเหมือนไม่ไกลนะเว้ย เหี้ยแต่ไปถึงยากมากนะเอ้า ระเบิดมาสปาวเกิดที่เท้ามึงบ้าหรือเปล่าดูดิอีกแก เจอเกมยากแล้วกูเจอเกมยากเลยคุณผู้ชม แต่ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้โห เฮ้ยดูดิคือถ้าผมเดินเหยียบเองอะผมว่ามันก็จะเป็นอะไรที่ ผมไม่โกรธเลยนะ แต่มึงมาเล่นแบบมาเกิดบนเท้ากูอย่างเงี้ยแล้วตอนกูเดินอะ เฮ้ยแล้วใครมันจะไปชนะนะครับนะบ้าเปล่าไอ้กล้วยทอด ใจเย็นนะครับใจเย็น เราไปได้เทคเดียวผ่านขวาตายซ้ายล่อแร่ โอ้โหแม่งสไลด์มาโดนระเบิดเหลือจะเชื่อโอ้โห เฮ้ยหยุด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 เฮ้ย เอาว่ะกูไม่ตาย เฮียแล้วไงแล้วเนี่ย โอ้โห จะมองเห็นระเบิดไหมนะแล้วต้องมองอย่างนี้ปะ เอ๊ะ ไม่เท่าไหร่วะ หมูตู้อยู่หมูตู้อยู่ ก็แค่ต้องมองให้ดีว่าระเบิดอยู่ที่ไหน โอเค easy ว่ะ โอเค what ผมว่าไม่ชนะหรอกเว้ย ผมว่าไม่ชนะหรอก เชื่อกูดิ ไม่มีทางชนะหรอกถ้ากูยังเดินอยู่บนสมรภูมิเดียวกับไอ้พวกเหี้ยเนี่ยแต่ ผมว่านะเว้ย ทางเดียวที่เราจะชนะคืออะไรรู้ป่ะ คือเราต้อง ไม่โดนระเบิดเลยจนกว่าจะไปถึงเอ้า เอาลูกอีสันดานนี่เอา กูกำลังยืนอธิบายอยู่นะครับนะ มาผลักกูทำไมโอ้ โอ้ย แม่งยังเสือกมาเดินผลักกันอีกนะครับนะ โอ้โห กูโดนระเบิดได้ไง ไอ้เหี้ยมันสลับด่านเหรอเนี่ย เหี้ยมันสลับด่านนะคุณผู้ชม มันสลับเอาด่านยากมาไว้ตอนแรกเลยว่ะ เฮ้ยเขายังชั่วหน่อยด่านยากไม่ยากนะด่านยากง่ายนะครับด่านยากนี่คือหมูตู้เลยอะ โอเคเอ้ย หลบหน่อย อึ๊บไปโอเค เฮ้ยเชี่ยมันมีคนโยนเกมป่ะวะ โยนเกมแบบอยากสไลด์เล่นระเบิดอะไรเงี้ย อย่าโยนเกมนะเว้ยเฮีย โอเคผมว่านะเว้ย เราเริ่มมีความหวังขึ้นมาเล็กๆน้อยๆแล้วเอ้ยจนกระทั่งไอ้ที่ลุกลื่นนี่มันกิ้งมา ความหวังกูแตกสลายเฮ้ยยังไม่ตายว่ะใจเย็นๆใจเย็น เราเก็บเลือดไว้ให้เยอะที่สุดคุณผู้ชมเชื่อผม เราไปถึงตอนหลังๆเราค่อยโดนระเบิดเว้ย แล้วมันจะพุ่งพาเราไปสู่เส้นชัยนะครับ เชื่อผม ผมเรียนมา โอ้นี่ไงเฮีย กูคิดว่ากูจะรอดแล้วนะเมื่อกี้ วู้อุตส่าห์ตั้งใจเก็บเลือดไว้อย่างดี เอาผลักไม่ได้ด้วยนะผลัก โอ้ เฮียจะไปผลักเขาครับแม่งต้องใช้ตังค์เจอผลักคืน กูตายนะครับนะ ทำบาปไม่ขึ้นนะคนเรานะครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละ ตรงนี้ไม่เท่าไหร่นะผมว่าผมขอสักครั้งเดียวกูจะเลิกเลยนะครับนะ โอเคขอร้องละช่วยตั้งใจเล่นหน่อยเถอะวะ อย่าคอนเทนต์ดี แม่ง ไอ้ที่ตรงนี้น่ากลัวไอ้ตรงโลเนี่ย ไอ้ตรงโลเนี่ยน่ากลัวนะครับต้องรีบผ่านไปเลย แม่งเอ้ยโอเคผ่านไปได้ ต่อไปคืออะไรต่อไปพายุนะ เฮ้ผมว่าตรงพายุไม่เท่าไหร่ปะ easy น้อง ตรง UFO คืออะไร UFO ก็ easy ป่ะคือห้ามเข้าไปในยง UFO หรอ ไม่รู้เหมือนกันนะครับนะแต่กูผ่านมาแล้ว ข้างหน้าคือเส้นชัยกับพวกบันไลที่กำลังสไลด์ลื่นนะครับเอ๊ะ ไม่เท่าไร ไม่เท่าไรน้องจอร์ดี้มาแล้วจอร์ดี้มาแล้วน้องน้อง น้องน้องหนูหนูหลบพี่หน่อย จอร์ดี้กำลังลุยแล้วโอ้โห โอ้โหเส้นชัยอยู่ข้างหน้าช่วยพากูไปหน่อยเถอะอุตส่าห์มีเลือดเหลือเยอะเมื่อกี้เลือดเราเหลือเยอะมากนะเฮียแต่อารมณ์แบบ ดวงไม่มีพาระเบิดกระเด็นเข้าเส้นชัยเลยนะครับนะแม่งเสือกกระเด็นกลับมาโดนระเบิดตาย จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วจะได้เลิกอยู่แล้วนะ คือมึงคิดว่ามันง่ายมากมั้งถึงขนาดต้องมาขับแข่งเอ้ยอะไรอะ เฮียเขาขับพรมชนกูเฉยอะไรวะน่ะ ให้กูเดินสะดวกสะดวกเถอะไอ้พวกเด็กเฮียนะครับนะ เสื้อผ้ากูก็บั๊กนะครับ เห็นใจกูหน่อย เอ๊ะ แบบพิ้วๆไปแบบพิ้วๆหลบหลบหลบแม่งจะขับพรมมาชนกูเฉยนะครับนะไอ้บอกเด็กเวนนี่ เล่นลิ้นนะ เล่นลิ้นกับพี่อะน้องแต่ว่ายากหน่อยเอ้าชิบหายแล้วกูเดินมาผิดทางมะเนี่ยทางไม่ค่อยถูกต้องโอเคเจอทางที่ถูกต้อง สวยน้อง น้องผู้หญิงคนสวย เชี่ยแล้วลูกบอลนี่มันอะไรเนี่ย โอ้โห เอ๊ะลูกบอลมาแล้ว รีบไปเลยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าตื้อดื้อดื้อ ตื้อดื้อดื้อดื้อโอ้ กระจอกอะเกมอะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยกระจอกว่ะคุณผู้ชม โอเคครับงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วจะตีกูหาพ่อมึงไอ้ควาย